เคยรู้สึกไหมคะ ว่าช่วงนี้ขี้ลืมบ่อยจัง วางกุญแจไว้ตรงไหนก็นึกไม่ออก หรือเพิ่งคุยกับใครไปก็ลืมชื่อเขาซะแล้ว อาการสมองล้าเหล่านี้แก้ได้นะคะ วิดีโอนี้จะเผยเคล็ดลับ การเปลี่ยนกาแฟยามเช้าธรรมดาธรรมดาของคุณ ให้เป็นสุดยอดเครื่องดื่มบำรุงสมอง ด้วยการเติม ห้า ส่วนผสมมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ที่จะช่วยฟื้นฟูความจำของคุณค่ะ ดูให้จบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกใช่ไหมคะ ว่าพออายุเริ่มเข้าเลข ห้า เลข หก ทำไมเราเริ่มขี้ลืมง่ายจัง แค่วางกุญแจรถไว้แป๊บเดียวก็หาไม่เจอแล้ว หรือนึกชื่อคนรู้จักที่เพิ่งเจอกันไปไม่ออก อาการหลงลืมเหล่านี้ที่เรารู้สึกกัน หลายครั้งมันไม่ใช่ภาวะสมองเสื่อมถาวรที่น่ากลัวนะคะ แต่เป็นภาวะที่เรียกว่า สมองล้า หรือ Brain Fog ที่เกิดจากการที่สมองของเราไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ หรือต้องเจอกับความเครียดสะสม และการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ข่าวดีก็คือ เราสามารถฟื้นฟูและบำรุงสมองของเราได้ด้วยวิธีง่าย ๆ ที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก คือการเปลี่ยนกาแฟยามเช้าธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นเครื่องดื่มบำรุงสมองสุดยอด ด้วยการเติม ห้า ส่วนผสมมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยให้สมองของเรากลับมาสดใส และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งค่ะ ส่วนผสมทั้ง ห้า นี้ประกอบไปด้วย น้ำมันงาสกัดเย็น ผงโกโก้แท้ ผงมาคา หรือผงรากโสมเปรู น้ำผึ้งดิบ และเกลือชมพูค่ะ ฟังดูอาจจะแปลกใจนะคะว่าของเหล่านี้จะมาอยู่ในกาแฟด้วยกันได้อย่างไร แต่ในความจริงแล้ว แต่ละตัวมีหน้าที่ที่สำคัญมาก ๆ ในการต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ปกป้องเซลล์สมอง และเติมพลังงานที่จำเป็นเข้าสมองโดยตรงค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าแทนที่จะดื่มกาแฟเพื่อให้ตื่นตัวเพียงชั่วคราว เรากำลังสร้างกรอบป้องกัน และเติมอาหารที่สำคัญที่สุดกับสมองของเราในทุกๆเช้า นี่ไม่ใช่แค่การดื่มกาแฟค่ะ แต่มันคือการเริ่มต้นพิธีกรรมการดูแลสมองที่ง่ายและทรงพลัง ที่จะช่วยเปลี่ยนจากอาการสมองล้า ให้กลายเป็นความจำที่เฉียบคม ความคิดที่ปลอดโปร่งค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำมันงาค่ะ ในที่นี้เราจะเน้นน้ำมันงาที่สกัดเย็นหรือคั่วบดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในอาหารหลายชนิด แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงพลังที่ซ่อนอยู่ของมันที่มีต่อสมองของเราค่ะ หัวใจสำคัญของน้ำมันงา คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าเซซามิน และเซซาโมลินค่ะ ลองนึกภาพสมองของเราเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานหนักตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การทำงานนี้ย่อมก่อให้เกิดของเสีย หรือที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวการเข้าไปทำร้ายเซลล์สมองของเราทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ และทำงานได้แย่ลง ส่งผลให้เกิดอาการสมองล้า และความจำเสื่อมถอยตามมา หน้าที่ของสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำมันงา ก็คือการเข้าไปต่อสู้ และกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านี้ เปรียบเหมือนการส่งทีมเข้าไปทำความสะอาด และปกป้องไม่ให้เซลล์สมองของเราถูกทำลายค่ะ แต่นอกเหนือจากการปกป้องแล้ว น้ำมันงายังมีบทบาทสำคัญในการสร้างด้วยนะคะ เพราะในน้ำมันงาอุดมไปด้วยโคลีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญมากๆ ในการสร้างอะซิทิลโคลีน หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าเป็นสารเคมีแห่งความทรงจำค่ะ สารสื่อประสาทตัวนี้ทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างเซลล์สมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ การเรียนรู้ และการมีสมาธิ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายอาจจะผลิตสารตัวนี้ได้น้อยลง แต่การที่เราเติมโคลีนคุณภาพดีจากน้ำมันงาเข้าไป ก็เหมือนกับการที่เราเติมวัตถุดิบชั้นดีให้กับสมอง เพื่อให้สมองสามารถสร้างสารสื่อประสาทที่จำเป็นนี้ได้อย่างเพียงพอ ช่วยให้การเชื่อมต่อของความจำของเรายังคงแข็งแรงและชัดเจนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ส่วนผสมตัวที่สองกันเลยนะคะ นั่นคือผงโกโก้แท้ค่ะ ต้องย้ำเลยนะคะว่าเป็นผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ผงโกโก้ปรุงสำเร็จแบบ ทรี in วัน ที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและครีมเทียมนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงโกโก้ในฐานะเครื่องดื่มอร่อยๆ หรือส่วนผสมในขนม แต่ในความเป็นจริงแล้ว โกโก้ดิบ หรือโกโก้แท้ที่มีความเข้มข้นสูง เป็นหนึ่งในสุดยอดอาหารสำหรับสมองเลยค่ะ พลังที่สำคัญที่สุดของโกโก้ มาจากสารประกอบที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติเด่นชัดมาก ในการช่วยขยายหลอดเลือด และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าสมองของเราเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานและออกซิเจนหนักมาก การที่เลือดสามารถไหลเวียนนำออกซิเจน และสารอาหารต่างๆ ขึ้นไปเลี้ยงสมองได้อย่างสะดวกและคล่องตัว จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เมื่อเราดื่มโกโก้แท้เข้าไป ฟลาโวนอยด์จะไปช่วยให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองของเราผ่อนคลายและขยายตัวได้ดีขึ้น ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของสมองได้มากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการประมวลผลข้อมูล พอนึกออกใช่ไหมคะ ว่าเมื่อสมองได้รับออกซิเจนเต็มที่ อาการสมองตื้อๆ มึนๆ หรือคิดอะไรไม่ออกก็จะลดลงทันทีค่ะ นอกจากนี้โกโก้ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของอารมณ์อีกด้วยนะคะ เพราะโกโก้สามารถช่วยกระตุ้นการหลั่งสารโดพามีน หรือสารแห่งความสุขในสมองของเราได้เล็กน้อยค่ะ การที่เรารู้สึกผ่อนคลายและมีอารมณ์ที่ดีขึ้น ไม่เพียงแต่ทำให้วันนั้นเป็นวันที่สดใส แต่มันยังส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้และความจำด้วยค่ะ เพราะเมื่อเราอารมณ์ดี เราจะมีสมาธิและความกระตือรือร้นในการจดจ่อกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น การเติมผงโกโก้แท้ลงในกาแฟยามเช้า จึงเปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ให้สมองได้รับทั้งสารอาหารและพลังบวกไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวที่ สาม อาจจะฟังดูไม่คุ้นหูคนไทยเท่าไหร่นะคะ นั่นคือผงมาคา หรือที่บางคนเรียกว่าโสมเปรูค่ะ นี่คือพืชที่เป็นสุดยอดอาหารหรือซูเปอร์ฟู้ดที่เติบโตบนที่สูงในแถบเทือกเขาแอนดีส และถูกใช้มานานนับพันปีเพื่อบำรุงร่างกายค่ะ บทบาทสำคัญของผงมาคาที่มีต่อสมองของเรานั้น แตกต่างจากกาแฟหรือโกโก้นะคะ มันไม่ได้ทำหน้าที่กระตุ้นให้เราตื่นตัวโดยตรง แต่ทำหน้าที่เป็นอะแดปโทเจนหรือสารที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายค่ะ หน้าที่หลักของมันคือการช่วยให้ร่างกายและสมองของเรารับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าในแต่ละวันสมองของเราต้องเจอกับความเครียดมากมาย ทั้งจากการทำงาน การคิดกังวล หรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าทางกาย ความเครียดเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งจะไปขัดขวางการทำงานของสมองทำให้เราคิดอะไรไม่ออก รู้สึกสมองตื้อ หรือที่เรียกว่าสมองล้านั่นเองค่ะ ผงมาคาจะเข้ามาช่วยตรงนี้ละค่ะ มันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเหล่านั้นทำให้ร่างกายของเราทนทานต่อความเครียดได้มากขึ้น เมื่อสมองของเราไม่ต้องต่อสู้กับความเครียดตลอดเวลา สมองก็จะมีพลังงานเหลือไปใช้ในการจดจ่อ การคิดวิเคราะห์ และการจดจำสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ค่ะ มันเหมือนกับการที่เรามีเกราะป้องกันความเครียดให้กับสมอง ทำให้สมองของเราคงความเฉียบคมและสดใสได้ยาวนานตลอดวัน โดยไม่รู้สึกหมดพลังหรือเหนื่อยล้าจนเกินไปค่ะ การเติมผงมาคาลงไปจึงเป็นการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน เพื่อให้สมองพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ค่ะ มาถึงส่วนผสมตัวที่ สี่ กันแล้วนะคะ นั่นก็คือน้ำผึ้งดิบค่ะ เมื่อพูดถึงน้ำผึ้งหลายคนอาจจะคิดทันทีว่ามันก็คือน้ำตาลใช่ไหมหรอ จะดีต่อสุขภาพได้ยังไงใช่ไหมคะ ตรงนี้ต้องขอเน้นย้ำเลยนะคะว่า น้ำผึ้งดิบ หรือน้ำผึ้งที่ไม่ผ่านกระบวนการความร้อนสูง และการกรองแบบอุตสาหกรรมนั้น แตกต่างจากน้ำตาลทรายขาวโดยสิ้นเชิงค่ะ ในขณะที่น้ำตาลทรายขาวเป็นเพียงพลังงานว่างเปล่า ที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว แต่น้ำผึ้งดิบนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายค่ะ สมองของเราเป็นอวัยวะที่ใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลักนะคะ โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมความทรงจำระยะสั้น และการเรียนรู้ของเราโดยตรง ส่วนนี้ต้องการพลังงานคุณภาพสูงและสม่ำเสมอเพื่อทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ น้ำผึ้งดิบทำหน้าที่เป็นแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดีเยี่ยมให้กับสมองส่วนนี้ค่ะ เพราะน้ำตาลที่อยู่ในน้ำผึ้งดิบเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงซ้อน ที่ร่างกายจะค่อยๆ ดูดซึมและนำไปใช้ทำให้สมองได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่พุ่งขึ้นแล้วตกฮวบ เหมือนการกินน้ำตาลทรายค่ะ นอกจากนี้ในน้ำผึ้งดิบยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติอยู่มากมายนะคะ อาการสมองล้าหรือความจำที่ถดถอย ส่วนหนึ่งก็มาจากการอักเสบเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ภายในสมองของเราค่ะ การที่เราเติมน้ำผึ้งดิบเข้าไป ก็เหมือนการส่งทีมเข้าไปช่วยปลอบประโลม และลดการอักเสบเหล่านั้น ช่วยปกป้องเซลล์สมองไม่ให้ถูกทำลายเร็วเกินไปค่ะ ดังนั้นการเติมน้ำผึ้งดิบเพียงเล็กน้อยลงในกาแฟยามเช้า จึงไม่ใช่การเพิ่มความหวาน แต่เป็นการเติมเชื้อเพลิงคุณภาพพรีเมียม ที่ตรงจุดและจำเป็นที่สุดให้กับศูนย์บัญชาการความทรงจำของเราเลยค่ะ มาถึงส่วนผสมตัวสุดท้ายตัวที่ ห้า แล้วนะคะ นั่นก็คือเกลือชมพูค่ะ พอได้ยินคำว่าเกลือหลายคนอาจจะตกใจใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ จะเอาเกลือมาใส่กาแฟหรอ แล้วเกลือเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรอคะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า เรากำลังพูดถึงเกลือชมพู เช่นเกลือหิมาลายัน ที่มีความพิเศษกว่าเกลือแกงสีขาวทั่วไป และที่สำคัญคือเราใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ แค่ปลายหยิบมือเท่านั้นเองค่ะ หัวใจสำคัญของเกลือชมพูไม่ได้อยู่ที่ความเค็มนะคะ แต่อยู่ที่แร่ธาตุค่ะ ในเกลือชมพูมีแร่ธาตุรองที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า แปดสิบ ชนิด แล้วแร่ธาตุเหล่านี้มาเกี่ยวอะไรกับสมองของเราล่ะคะ คำตอบก็คือ แร่ธาตุเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นอิเล็กโทรไลต์หรือสารนำไฟฟ้าค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่า สมองของเราทำงานด้วยระบบไฟฟ้า เซลล์สมองนับล้านล้านตัว หรือที่เรียกว่านิวรอน สื่อสารกันด้วยการยิงสัญญาณประสาท ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆตลอดเวลา การที่สัญญาณเหล่านี้จะถูกส่งไปมาได้อย่างชัดเจนและรวดเร็ว สมองจำเป็นต้องมีอิเล็กโทรไลต์ที่สมดุลค่ะ ทีนี้ภาวะสมองล้าหรือ Brain Fog ที่เราเป็นกัน มันก็เปรียบเหมือนสัญญาณรบกวนค่ะ เหมือนวิทยุที่จูนคลื่นไม่ชัด มีเสียงซ่าๆตลอดเวลาทำให้เราคิดอะไรไม่ชัดเจน คิดช้าหรือรู้สึกมึนงง การเติมเกลือชมพูลงไปเพียงเล็กน้อย ก็เหมือนกับการจูนคลื่นให้กับสมองของเราค่ะ แร่ธาตุในเกลือจะเข้าไปช่วยปรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์ทำให้เซลล์สมองสามารถส่งสัญญาณประสาทถึงกันได้อย่างเฉียบคมและชัดเจนมากขึ้น ดังนั้นมันไม่ใช่การทำให้กาแฟเค็มนะคะ แต่มันคือการเติมเครื่องมือที่จำเป็นที่สุดให้กับระบบสื่อสารของสมอง เพื่อลดสัญญาณรบกวน และเรียกคืนความปลอดโปร่งทางความคิดกลับมาค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักส่วนผสมทั้ง ห้า ตัวที่ช่วยบำรุงสมองกันไปแล้วนะคะ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดี หรือจะไปหาซื้อของเหล่านี้ได้จากที่ไหนในประเทศไทยใช่ไหมคะ ข้อแนะนำที่สำคัญที่สุดคือ ให้เริ่มทีละน้อยค่ะ ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องใส่ทั้ง ห้า อย่าง ลงไปในกาแฟพร้อมกันในวันแรก เพราะรสชาติอาจจะยังไม่คุ้นลิ้น ลองเริ่มจากการเลือกส่วนผสมที่เราสนใจที่สุด หรือหาได้ง่ายที่สุดก่อนสักหนึ่งหรือสองอย่างค่ะ ตัวอย่างเช่น เริ่มจากผงโกโก้แท้กับน้ำผึ้งดิบก่อน สองอย่างนี้ค่อนข้างหาซื้อง่ายในบ้านเราอยู่แล้วนะคะ สำหรับผงโกโก้ต้องย้ำอีกครั้งว่า ให้เลือกที่เป็นผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใช่เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จ สาม in หนึ่ง หรือผงมอลต์ช็อกโกแลตที่มีน้ำตาลและครีมเทียมผสมอยู่ ลองพลิกดูฉลากสักนิดค่ะ ส่วนน้ำผึ้งดิบถ้าจะให้ดีที่สุด ควรเป็นน้ำผึ้งที่ไม่ได้ผ่านความร้อนสูง ลองมองหาจากร้านค้าโครงการหลวง ผลิตภัณฑ์โอท็อปหรือจากฟาร์มผึ้งที่ไว้ใจได้ค่ะ ส่วนน้ำมันงา คนไทยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ให้เลือกชนิดที่สกัดเย็น หรือคั่วบดที่คุณภาพดีนะคะ เกลือชมพู ปัจจุบันหาซื้อง่ายมากตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป ขวดเล็กๆ ขวดเดียวใช้ได้นานมากค่ะ เพราะเราใช้แค่ปลายหยิบมือจริงๆ ส่วนผงมาคาหรือโสมเปรู อาจจะหาได้ตามร้านขายผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยเฉพาะ หรือร้านค้าออนไลน์ที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่ะ เมื่อเราเริ่มคุ้นเคยกับรสชาติแล้ว ค่อยๆ เพิ่มส่วนผสมตัวอื่นๆ เข้าไปทีละอย่างได้ค่ะ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องใส่ครบทุกอย่าง แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอค่ะ การทำสิ่งนี้ให้เป็นพิธีกรรมยามเช้า คือการที่เราได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ในการตั้งใจดูแล และมอบสิ่งดีๆ ให้กับสมองของเราในทุกๆวัน การกระทำที่สม่ำเสมอนี้ต่างหากค่ะ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กับสุขภาพสมองและความจำของเราในระยะยาวค่ะ สรุปแล้วนะคะ อาการหลงลืมหรือสมองล้าเราที่เราเป็นกัน ไม่ใช่เรื่องที่ต้องยอมจำนนเสมอไปค่ะ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพิธีกรรมยามเช้าเล็กๆ น้อยๆ ด้วยการเติม ห้า ส่วนผสมมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงา ผงโกโก้แท้ ผงมาคา น้ำผึ้งดิบ หรือเกลือชมพู ลงในกาแฟของเรา ก็เปรียบเหมือนการเติมอาหารบำรุงชั้นดีให้กับสมองโดยตรงค่ะ ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้สม่ำเสมอนะคะ สุขภาพสมองและความจำที่เฉียบคม กลับมาเป็นของเราได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ